Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. Uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. Ah. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody.
สวัสดีครับ วันนี้ครับมาพบกันอยู่แล้วนะครับที่ช่อง Book Airsoftgun นะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวปืนอัดเอ่ออัดแก๊สนะฮะรุ่นหนึ่งของค่าย Army นะครับ นั่นก็คือ อาร์ ยี่สิบแปด นะครับ ซึ่งหน้าตากล่อง Army ทุกกล่องจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นกล่องเหลืองๆนะฮะโอเค ในกล่องก็จะมีตัวปืนนะครับแมกกาซีน ซึ่งจะแยกมานะฮะอันนี้ผมจะรกๆหน่อยนะครับผมแกะออกมาดูรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ลูกค้าส่งมาให้ซ่อมนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้รีวิวนะฮะ อ่ะ เจ้า อาร์ ยี่สิบแปด เนี่ย ถามว่าต่างจาก อาร์ สามสิบสอง ที่ผมเคยรีวิวไปยังไงนะฮะ ก็อย่างแรกเลยต่างราคาแน่นอนนะครับ ตัวนี้อยู่ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย นะฮะ สองพันสี่ร้อย ประมาณนี้นะครับ ไม่ ไม่สวิงไปมากกว่านี้ แล้วแต่ราคาแล้วแต่ร้านที่ได้มานะครับ อ่ะ โอเค พูดถึงตัวปืนดีกว่านะฮะ ตัวปืนเนี่ยจะหน้าตาคล้ายกับ อาร์ สามสิบสอง ทุกอย่างนะครับ แต่ราคาถูกกว่าค่อนข้างจะก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ ถูกกว่า สองสามร้อย นะฮะ ตัวปืนเนี่ยเป็นทรง เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง Night Warrior นะครับ หรือเรียกชื่อเล่นว่า Kimber นะฮะ ก็มันก็คือ Kimber นั่นแหละครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวแต่งนะครับ จะสังเกตได้จากอ่าประกับนะครับ แมกกาซีนซึ่งเป็นแมกกาซีนสั้นนะครับ แล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ย ตัวเก็บเสียงเนี่ยจะไม่มีมาให้นะครับ แต่อย่างอื่นก็เหมือนเจ้า Kimber หมดนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงที่ต่างกับเจ้า อาร์ สามสิบสอง คือศูนย์เขาเนี่ยเป็นศูนย์เรืองแสงนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นเรืองแสงยาวๆแบบเจ้า อาร์ สามสิบสอง นะครับ อาร์ สามสิบสอง เนี่ยจะเป็นปืนแต่งที่แต่งมาค่อนข้างเต็มสูบนะฮะ ส่วนแมกกาซีนเนี่ยตัวนี้ก็คือแมกกาซีนธรรมดาเนี่ยนะครับ แค่ว่าเสริมจุกด้านล่างหน่อยเดียวเองนะฮะ เขาจะเขียนว่า Wilson Combat นะฮะ โอเค พูดถึงเรื่องความแรงเนี่ย ความแรงก็จะเท่ากับเจ้า อาร์ สามสอง นะครับ ก็คือ สามร้อยยี่สิบ ฟุตต่อวินะครับ ตัวปืนสกินเหมือน อาร์ สามสอง ทุกอย่างนะครับ เห็นไหม Kimber นะฮะ เดี๋ยวผมโฟกัสกล้องแป๊บนึงนะฮะ เห็นไหม Kimber นะครับ มีหมายเลขปืนไหม ไม่มีนะฮะ มีเนี่ยครับ ตัวดำลำกล้องจะเป็นลำกล้องเงินนะครับ ตัวเงินลำกล้องดำนะฮะ แต่ตัวเงินไม่ยังไม่มีของนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ทุกอย่างเหมือนเจ้า อาร์ สามสอง หมดเลย นะฮะ อ่ะ ความแรงก็เท่ากันนะครับ สามร้อยห้าสิบ ฟุตต่อวินะครับ น้ำหนักก็พอๆกัน ผมว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างจับกระชับมือดีนะครับ ส่วนใหญ่พวกปืน อ่า ค่าย Army พวก หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Kimber เนี่ย จะชอบมีปัญหาจุดหนึ่งที่ เป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็คือล็อกแม็กไม่อยู่นะครับ เนื่องจากสปริงเนี่ยอ่อนบ้าง สปริงเล็กไปบ้างนะครับ ทำให้ล็อกแม็กไม่ค่อยแน่น นะครับ โอเค ผมว่า เราก็พูดกันเยอะแล้วนะครับ ผมว่าเราไป ทดสอบเจ้าปืน Army Kimber อาร์ สาม อาร์ ยี่สิบแปด กันเลยดีกว่านะครับ โอเคไป โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบยิงเจ้า อาร์ ยี่สิบแปด นะครับ ที่ระยะประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะฮะ คร่าวๆนะครับ ต้องบอกนิดนึงว่าเรามีข้อจำกัดในเรื่องพื้นที่นะครับ เพราะว่า ผมยังไม่มีโอกาสได้ไปทดสอบนะฮะ ที่ใหญ่ๆนะครับ อีกอย่างตัวนี้ เหมือน Kimber อาร์ สามสอง ทุกอย่างนะครับ สามารถย้อนไปดูคลิปก่อนได้นะครับ โอเคมา เดี๋ยวผมทดสอบยิงคร่าวๆนะครับ ถึงระบบมันเฉยๆ อันนี้ผมทดสอบยิง ยี่สิบ นัดนะฮะ โอเคมา นัดที่หนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับ จะเห็นศูนย์เล็งอยู่นะครับ โอ้แรงดีดค่อนข้างแรงเลยนะฮะ สะบัดอยู่เหมือนกัน กลุ่มกระสุนเนี่ยค่อนข้างดีนะฮะตัวนี้ เสียงดังมากนะฮะผมต้องออกตัวเลยว่าเสียงโคตรดังนะฮะ ท่านผู้ชมจะเห็นแก๊สได้จากในคลิปนะฮะคือแรงดีดมันค่อนข้างโอเคเลยนะฮะเห็นไหม ผมลองยิงรัวดูบ้างนะ ลูกหมดหรือยังนะฮะ อ่ะลูกหมดแล้วนะครับ แต่มีปัญหาที่สไลด์หรือเปล่า อ๋อโอเคนะฮะลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ เจ้าตัว อาร์ สามสิบสอง นะถือว่ายิงค่อนข้างดีนะครับกลุ่มกระสุนเนี่ย กลุ่มกระสุนเนี่ยเห็นเป้าด้านหน้าฮะค่อนข้างโอเคนะโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ขอจบการรีวิวเจ้าปืน อาร์ สาม อาร์ ยี่สิบแปด นะฮะเจ้า Kimber เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อนะครับขอบคุณครับ
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, cause